ตอนนี้เราอยู่กันที่ไต้หวัน แล้วเราก็กำลังจะไปกันที่ไหนนะ
ไทเป Main Station
เธอกระชาปอง
มีความสุขมีความสุขมีความสุข
แล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ไต้หวันกันมาเกือบจะทั้งวันแล้วเพราะตอนนี้ก็กำลังจะเย็นแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ออกจากใต้ดินเลย ชีวิตก็คือวนเวียนใต้ดินกินข้าวก็ใต้ดินไปไหนก็ใต้ดิน ยังไม่ได้เห็นแสงแดดแบบไต้หวันแบบเต็มเต็มตาเลยนะคะคนคือพยายามจะเดินออกไปห้างแล้วเดินออกไปข้างนอกแล้ว มันก็พาวนกลับมาใต้ดินทุกคนไปมา3ห้างอยู่ใต้ดินทั้ง3ห้างไหนจะให้ดูว่าร้านใต้ดินเยอะมาก นี่ร้านต่างๆก็จะอยู่ใต้ดินหมดเลยนะคะ ทุกคน เอยใดร้านอาหารเยอะมากมากมากตอนนี้เรากำลังจะออกไปนอกถนนแล้ว
เข้าใจแล้วทำไมคนไต้หวันผิวดีค่ะเพราะเขาอยู่แต่ใต้ดินเขาไม่โดนแดดนะคะทุกคน
นี่สินะอากาศของไต้หวันเราได้สัมผัสแล้วนะคะ หลังจากอยู่ใต้ดินมาทั้งวัน สวยค่ะไปค่ะ เมื่อคุณกับเพื่อนมากัน2คนนะคะ จึงมากไต้หวันหันมอง อ๋อ อันนี้เป็นอะไรนะข้าวต้มหมู โอเคอันนี้เป็นหมูกรอบ แล้วก็อันนี้เป็นผักอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวต้ม ชอบกินเพราะอะไรนะ
เค็ม ถูกใจ
ใจถูกตัด
อร่อยแล้วก็เค็ม
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนคะ
ร้านชาชื่อดังของไต้หวันค่ะ
จริงเหรอ เราจะไปที่ไหนกันจริงเหรอ
อย่า
อ้าวเรายังไม่รู้เลยนะ ที่ถามอะเพราะคิดว่าจะตอบว่า อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันเดินไปแบบไม่มีจุดมุ่งหมาย เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่ไหน ได้ชานมมานะคะทุกคน ซึ่งเมื่อกี้เห็นคนหนึ่งเขาถือไปแล้วก็แบบคนถือแก้วนี้กันเยอะมากอยู่ก็เลยลองมา test ดูนะคะ ชื่ออ่านว่าอะไรอะเคบุเก้
เคบุก
เคบุกเหรออ๋อ หอมชานมมากทุกคน เฮ้ยเนี่ยอากาศดีมากเลยชอบอากาศ นับถือศาสนาอะไรนะคะ
หลังขอพรเสร็จก้มหัวสามครั้ง เต็มปากเต็มคำ
แล้วตอนนี้มาอยู่ที่ไหนนะคะ
วัดค่ะ
คือฝนตกแล้วอยู่ก็แดดออกแรงมาก แล้วตอนนี้ก็ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะทุกคน
อากาศไต้หวันเป็นไบโพล่าค่ะทุกคนตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดดีนะคะที่เราซื้ออะเซตามิโนเฟนมา
Go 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 เฮ้ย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  เก่งมากเดงเก่งมาก Oh my god เก่งมากมาก อยากได้สีแดงอะแต่สีแดงมันยากมาก
สีแดง position มันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มึงมันกระเด็นมาแล้ว อีกเหรียญเดียวเนี่ย ไปคีบตรงหัวแล้วมันก็จะหล่นมาแล้วนั่นน่ะ เล็งตรงหัวมันอะเล็งก้นเดี๋ยวมันกระเด็นออกไง ต้องเล็งหัวให้มันกระเด็นเข้ามาในช่องอะ แรงมาก หน่อยอะ หน่อยอะ
คิดว่าถ้าขนหนูที่ไหนได้เป็นหมา <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะข้ามถนนไปนะคะ ซึ่งถนนกว้างมากใหญ่มากแล้วก็รถเยอะมากนะคะ ทุกคนก็แอบน่ากลัวอยู่แต่ว่ามีให้ทางข้ามม้าลายนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมา8ชั้นแล้วนะคะ ทุกคนยังไม่เจอร้านอาหารเลย ไปกันต่อ เราขึ้นไปชั้น10แล้วเราก็ค้นพบว่าอาหารอยู่ชั้น B1 ก็คือชั้นล่างสุด อันนี้นะคะที่ที่เรามาก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทของห้างนี้ค่ะ ทุกคนร้านนี้น่ากินมากนะคะ ก็เลยโดนตกโอเด้งแล้วก็ฟันถวน นี่ และนี่คือสิ่งที่เราได้มานะคะทุกคน จริงเหรอ
อร่อยมาก
โอเค
มันกินต้องกินกุ้ง กับสุกี้น้ำจิ้มสุกี้อ่ะ
<laughs> มันเป็นข้าวทั้งก้อนเลยอะทุกคน ทุกคน Family Mart ที่นี่มีน้ำแปลกๆเยอะมากเลยอะ Milk tea มีแบบเป็นกล่องด้วย black tea ก็มีแบบเป็นกล่อง ทุกครั้งที่มาต่างประเทศนะคะจะชอบดูว่า packaging บ้านเขาเป็นยังไงบ้าง มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือชอบดูมากชอบเดินดูตามแบบมินิมาร์ทบ้านเขามาก ทุกคนลองไปสังเกตดูได้ใครไปต่างประเทศ อันนี้น่าสนใจมากทุกคนมันจะเป็นน้ำผลไม้แต่ละชนิดเหมือนเขาก็ทำมาตามแบบนิสัยผู้บริโภคแต่ละประเทศนั้นๆ ก็จะได้รู้เลยว่าแบบเทรนด์ผู้บริโภคของประเทศนั้นๆเป็นยังไงบ้าง อาจจะมี concern นิดนึงว่าพอตอน dev แล้ว dev ขึ้นมาค่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องสกอร์ไหมแต่ว่าด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดอะค่ะ แล้วเราก็มาขึ้นแท็กซี่กำลังจะไปที่พักแล้ว แล้วก็คืนนี้เรากำลังจะไปไหนนะคะ คืนนี้เราไปไหนกัน
ซีเหมือนติง Night Market
โอเค เจอกัน tonight บ๊ายบาย หลังจากไปงีบมานะคะทุกคนแล้วก็ตื่นมานั่งปั่นงานชั่วโมงกว่า ตอนนี้เคลียร์งานเสร็จแล้วเย่เรากำลังจะออกไปซีเหมินติ้งกันเย่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู night market กลางคืนนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกอะไรสักอย่างซึ่งมันสวยมาก
ชื่อว่าไทเปซงชั่นฮอลเป็น art show and musical performance เปิดเฉพาะตอนที่มันมีแบบ โชว์อะ
อ๋อ
feel แบบ ศูนย์สิริกิติ์
Do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrap it up and send it. With a note saying I love you and mean it.
อุ๊ยชา นมเหรอ
Merry Christmas, I wrap it up and send it.
อุ้ย
ก็เห็นว่าน่ารักมาก อันนี้เป็นซุปปลาหมึกนะคะ ขอชิมค่ะ อร่อยมาก มันเค็ม มันหวาน มันนัว มันแบบของปลาหมึก อันนี้เป็นหอยทอด เป็นรสชาติที่ไม่เคยกินอ่ะ แต่อร่อยอ่ะ ลองค่ะ เหมือนอส่วนทอดใช่ไหมคือจริงๆร้านนี้นะคะ เราเลือกมาจากร้านที่คนต่อคิวเยอะที่สุด
คนต่อคิวเยอะมาแบบอร่อย
ไหนลองสิ <laughs> อร่อยมากทุกคน และนี่ก็คือ day 2 ของพวกเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินอาหารเช้า ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงซีเหมินติ้ง ไม่ใช่ซีเหมินติ้ง
ไม่ใช่
ไทเป ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวโอเค สักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน
สักอย่างหนึ่งค่ะเดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะทุกคน
<laughs> ทุกคนเห็นฟงมาในคลิปแล้วนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าฟงคือใคร จริงๆแล้วคุณคือใครคะ
หัวหน้าทัวร์ไต้หวันมอมมอมค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วนะคะฟงคือหัวหน้าทัวร์ค่ะ ถ้าทริปนี้ไม่มีฟงนะคะ ก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงเหมือนกันเราเล่นจริงๆฟงคือเพื่อนสนิทนะคะ ที่สนิทกันตั้งแต่แบบม.1แล้วเราอ่ะนัดไปต่างประเทศกันบ่อยมาก แล้วก็
ลม
แล้วทริปนี้คือเราจองกัน1อาทิตย์ก่อนที่เราจะมานะคะ มันก็เลยไม่ล่มไงทุกคน
ถู
ตอนนี้คุณทำอะไรเรียนอยู่ที่ไหนยังไงบ้างคะ
เรียนคณะแพทย์อยู่มช.ค่ะ
โอเคค่ะพบเจอกันได้ตามมชนะคะ ถ้าไปเชียงใหม่บ่อยก็รู้เลยนะคะว่าไปหาใคร น่ากินมากทุกคนโดยเฉพาะอันนี้น่ากินสุดๆแล้วคือไม่รู้ว่าเขามีปาท่องโก๋ใส่มาให้ในนี้นะคะ ก็เลยสั่งเพิ่มมา อันนี้จะเป็นน้ำเต้าหู้นะคะ อุ้ยมีฟองเต้าหู้ด้วยชอบกินฟองเต้าหู้มาก แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ทุกคน ทุกร้านที่เค็มคงจะบอกว่า อร่อยไม่ มากินกับฟองเต้าหู้แล้วมันนัว อืม เอาร้อนมาก เสี่ยวหลงเปา ทุกคนเฟื่องบอกว่าเสี่ยวหลงเปาดีนะคะ ก็จะมาลองกัน ทุกคนกินเสี่ยวหลงเปากันยังไงอ่ะคือเพื่อนนี้ชอบบอกว่าน้ำซุปอะมันจะลวกปาก แต่ว่าปกติมันต้องเจาะก่อนป้าถึงจะค่อยกินที่กินประจำนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมเคยนุอ่ะเพื่อนสนิทอะกินแล้วมันลวกปากตลอดเลย คือเขาหมักหมูอะไรมาหอมมากแล้วมันหอมเครื่องเทศมาก โอ้ my god อร่อยมากทุกคนเป็นเสี่ยวหลงเปาที่อร่อยที่สุดตั้งแต่กินมานะคะ น้ำเต้าหู้ที่นี่ที่เขากินเป็นอาหารเช้าเขาจะเรียกว่าน้ำเต้าหู้เค็มนะคะ ซึ่งก็เค็มจริงๆทุกคน ช่วงนี้ฝึกกินเนื้ออยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้เนื้อ
หน้ามันเล่าเรื่องนะคะทุกคน <laughs> ให้หน้ามันเป็นคนเล่าเรื่องค่ะ
อันนี้ไหนกินน้ำมัน เราไปได้ชานมมาจากร้านชาจี สั่งหวาน0%แล้วพอดีมากทุกคน ไข่มุกมันหวานอยู่แล้ว หอมชามาก ใครมาไต้หวันก็ไปลองได้ร้านนี้อร่อย ซิงมาก
อ่านรีวิวมาว่าซิ่งซิ่งจริง
บัสซิง เบื้องหลังรูปสวยๆนะคะ อุ้ยอุ้ยเยี่ยมเลยโอ้ยกำลังสวยเลยค่ะอุ้ยอุ้ยคนหรือนางฟ้าคะเนี่ยอุ้ยไปไป อุ้ยขายาวมาก เอ้ยสวยสวยสวย เลิศเลิศเลิศไฮ โอ้ แล้วก็เวลาเหลือเยอะอยู่นะ เมื่อคุ เจอ เฮ้ย
มีคิตตี้ไหมอ่ะ Water
เก็บแค่กระป๋องไงไม่จำเป็นต้องกินน้ำ น่ารักมาก โอ้ my god คนดูดิ marketing คือปังมากจากน้ำขวดละ10 บาท ใส่ตู้อันนี้ เป็น packaging อันนี้ปุ๊บ 40 บาท ปัง
ขออนุญาต
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
นั่งเพื่อนพุ่งมาขออนุญาตเติมไฮไลท์ด้วยการ ปึ้ง
มันติดไหม
ติดนิดนึงอะ
เอาอีกได้นะเยอะ เอามาเยอะ โอเค
ปึ้ง
แบบใหม่แบบสับ
<laughs> นี่ไฮไลท์
เฮ้ยคู่รักนั้นน่ารักมากเลย รู้เลยนะคะว่าใครถ่ายให้ มากันสองคน
ความเรา253ค่ะ โอ้ย15 นาทีเลยเหรอ
15 นาทีเลยเหรอ
นานจัง
อุ้ยถ่ายรูปได้อีกประมาณ200 รูป ฝากทุกคนรอกดไลค์ใน
ถูก
IG Happy Kick นะคะ ตอนนี้เราเพิ่งนั่งบัสมาอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน <laughs> ซึ่งเรากำลังจะไปทานกาแฟที่เขาบอกว่าอะไรนะคะ
บาริสต้าได้แชมป์หลายปีติดกัน
อันดับหนึ่งของโลกใช่ไหมที่อะไรเนี่ย
ใช่ World Best Coffee เขาเคลมนะคะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทดสอบนะคะว่าเป็นความจริงไหม The World Barista Champion โอ้ ได้เมนูมาแล้วนะคะ ราคาค่อนข้างจะฉ่ำนะคะทุกคน ถูกสุดในร้านคือแก้วละ160อ๋อ เป็นคาปูชิโน่ด้วยนะคะที่ถูกที่สุด แต่ว่าอันนี้เป็น signature ซึ่งเขาบอกว่าอันที่แนะนำก็จะเป็น brown sugar latte นะคะ แต่ว่าเพิ่งกินชานมกันมาก็เลยแบบลังเลอยู่นะคะกำลังจะสั่งกาแฟนะคะทุกคน Hi. Hi. Can I have a Taiwanese tea infused latte? One please for cold.
Okay.
And coffee kombucha set. Thank you. ทุกคนเมื่อกี้การ์ดร่วงแล้วก็เรามีเล็บนะคะ เราหยิบการ์ดไม่คืน 谢谢 ลาเต้โนหนึ่งของโลก เฮ้ย เพลง เชื่อแล้วว่าทำไมเป็นกาแฟที่อร่อยที่สุดในโลก ใช่แล้วเราก็มีคอมบูชานะคะ แต่พ่อบอกว่าไม่ปลื้มแต่เขาบอกให้ทานนี้ก่อนคอมบูชา อ๋อ เหมือน apple cider อะค่ะ อันนี้เป็นกาแฟนะคะ ทุกคนอันเนี้ยห้ามรอนะ ปกติอะถ้ากินอะจะชอบงับหลอดไปแบบเนี้ย ก็คือให้มันลึกๆ เพราะว่าหมอฟันสอนมานะคะ ว่าจะกินก็งับหลอดเข้าไปเยอะๆเลย มันจะได้ไม่โดนฟันอะไรที่แบบเป็นสีๆอะไรอย่างเงี้ย คือในกล้องมันสวยมากเว้ยแบบแสงมันแบบ อุ้ย <laughs> ยาวมากเหมือนกล้องจุลทรรศน์ <laughs> เหมือนกล้องในแลบอะ
ค่ะอากาศทำให้คนเป็นบ้า จริงๆมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะพอมีลมแล้วมันแบบหนาวมาก
แล้วโสดไหมคะ
โสดหาคนกอดเชียงใหม่นัดได้
โอ้รถสีบิวบิสทุกคน สีม่วง คือทุกครั้งที่เจออะไรสีม่วง สีฟ้า สีชมพูก็จะพูดว่าสีบิวบิสทุกคนท่องไว้นะคะ ถ้าเจออะไรที่มันเป็นสีม่วงหรือสีฟ้าหรือสีชมพูจะพูดว่าสีบิวบิสเนี่ยใส่เสื้อสีบิวบิสด้วยนะเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ไทเป101นะคะทุกคนซึ่งตึกสูงมาก รับรู้ได้ถึงความคริสต์มาส ทุกคนเมื่อกี้ถ่ายรูปกันอยู่แล้วมีผู้ชายเดินมาชวนคุยด้วย แล้วเขาก็แบบถามว่ามีแฟนไหมชอบตามาก
会 like 会。
I like your eye ก็เริ่ม สวยโดนใจหนุ่มไต้หวันไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
เราเหิน night market ค่ะ
เรามา night market กันนะคะทุกคน ไปดูว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็จะกลับไปที่เดิมซีเหมือนติ่ง นี่ทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ สิ่งนี้ แล้วเราก็กำลังจะเอาไปให้ <laughs> ฟงที่รอคิวไก่ย่างอยู่นะคะ เราทำงานเป็นกระบวนการ
Or anyone who thinks there's a season,
ชิมค่ะหลังจากไปต่อคิวรอเมื่อกี้
like a
อันนี้คือวิธีการกินแบบใหม่นะคะ หลังจากเราได้บทเรียนเมื่อกี้มาแล้ว กับการถือไม้แล้วมันร่วง ก็รสชาติ
แต่มันก็อร่อยนะเป็นแบบกรอบๆของทอดจากใจของทอด
ใช่
lover
ที่นี่เหมือนเขาชอบของทอดทุกคนร้านไหนอะไรทอดๆคือขายดีทุกร้าน ใกล้ถึงคิวพวกเราแล้วนะคะทุกคนอีกนิดเดียว หลังจากต่อคิวรอมานาน มันคือไก่ที่เขาแบบเอามาทำเป็นไส้กรอกค่ะ เราจะมาลองกันจากที่รอคิวมาเนิ่นนาน ทุกคนดูความจุยซี่ของมัน เหมือนกินไก่ย่างที่เขาทำเนื้อไก่มาให้แล้วอะค่ะ คือฉันรักการเดินบันไดมาก เพื่อนฉันรักบันไดเลื่อนมากโป้ง Down the stair I was there I remember it all too well I love you so เขาจำเราได้เว้ยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเมื่อวานใส่เสื้อปิด แต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อเปิดไม่หนาวหรอ ก็เลยอยากกินเต้าหู้แล้วค่ะ
เอาไป80เอาไป
แม่สมทบ
แม่พร้อมค่ะ
แม่สมทบทุนให้ไปขอผู้ชาย Hi hi.